คุณนารินดาคุณกำลังตั้งท้องมีเด็กอยู่ในท้องคุณจะบริจาคก,กระจกตาให้คุณกรตินจริงๆเหรอครับไม่รอให้ลูกเกิดมาจะได้เมาหน้าลูกก่อนเหรอครับไม่ทันแล้วค่ะหมอฉันจะบริจาคตอนนี้ สภายก็ร้องเลยค่ะบริษัทก็ตกตายพี่ชายฉันนะต้แต่พี่ชายฉันตาบอดพอประกอบการของบริษัทก็ดิ่งลงเหวเดือนหน้าบริษัทเราจะล้มละลายแล้วบริษัทยังค้างเงินเดือนพนังกงานอีกเป็นแสนคนถ้าบริษัทเราล้มละลายในช่วงเวลาสําคัญแบบนี้พี่ชายฉันกับครอบครัวเราทุกคนคงต้องติดคุกนี่พีชอย่าคุกเขาอย่างนี้สิลุกขึ้นมา ไม่ค่ะจะจะไม่ลลกขึ้นดวงพยาบาลบอกว่ามีแค่กระจกตาของพี่ที่เข้ากับพี่ชายฉันได้พี่สพายจะขอร้องเลยค่ะช่วยพี่ชายฉันด้วยช่วยครอบครัวเราด้วยนะคะพี่สพายพีชอย่าทำแบบนี้นะได้พี่ช่วยพี่จะช่วยเองพี่สพาย ไม่เป็นไรนะกรตตินนี่เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตนี้ที่ฉันจะมองเห็นคุณแล้วนะน้ำหนึ่งใช่เธอหรือเปล่า เธอมาได้ยังไงนะ่ะฉันฉันมาอยู่เป็นเพื่อนคุณตอนผ่าตัดปลูกถ่ายกระจกตานะดีจังน้ำหนึ่งหลายปีบานี้ระบาดเธอคอยดูแลชันตลอดแต่เดี๋ยวฉันก็จะกลับมามองเห็นแล้วฉันคิดไว้แล้วว่าฉันจะกลับมามองเห็นเมื่อไหร่ฉันจะจัดงานแต่งงานที่เติดเธอไว้ก่อนเลยหลังจากนี้ให้ฉันเป็นฝ่ายดูแลเธอไปตลอดชีวิตเลยนะ <c oughs> คนไข้เตรียมตัวนะครับการผ่าตัดกำมังจะเริ่มขึ้นแล้วแม่พี่มองเห็นแล้วเหรอฉันมองเห็นแล้ว ลูกแม่ในที่สุดลูกก็มองเห็นแล้วลูกแม่ลูกแม่แม,แม,แม่พีชน้ำหนึ่งละ น,น้ำนึกบอกว่าจะอยู่เป็นเพื่อนผมตอนผ่าตัดไม่ใช่เหรอพิกฤิตพี่สะพายบริจาคกระจกตาให้พี่แต่าการผ่าตัดล้มแล้วพี่สะพยกับลูกเสียทั้งคู่ค่ะว่าไงนะเธอแอบบริจาคกระจกตารับหลังฉันได้ยังไง พิกฤตพิกฤตกิดพ <ใ avenue. S 1> ิกฤตพิกฤตคนไข้ยยยอย่าไม่ฟื้นตัวไม่ควรได้เจอเรื่องสะเทือนใจนะคะสว,ส,สวัสดีพรณปินดิน,น,นฉันใช้ตาเธอมาหกปีถ้าไม่ใช่เพราะเธอโโรดมตุ๊ปกมไม่มีโอกาสฟื้นตัวขึ้นมาฉันจะตอบแทนเธอ,อยังไงดี หปีแล้วทำไมเธอถึงใจร้ายขนาดนี้ไม่ยอมมาเข้าฝันฉันสักครั้งเลย ขอบคุณค่ะไว้กลับมานะคะบันโถร,ร้อนๆจากเตาเลยค่ะแว้ดูก่อนได้นะคะน้ำหนึ่งโรงพยาบาลบอกว่าเธอไปจ่ายค่ารักษาถ้าเธอยังไม่จ่ายเงินเขาจะหยุดจ่ายยาให้แล้วอ๋อจริงด้วยฉันจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะตาเธอบอดมาหกปีแล้วนะจะรักษาได้อยู่เหรอ ถ้ารักษาไม่ได้จริงๆก็ยอมแพ้เธอเสียเงินเปล่าไม่พอเธอยังแพ้ยาอีกดูหน้าเธอสิแพ้ยาจะน่าเกลียดอับป้วนไปหมดแล้วแม่หนูไม่ได้น่าเกลียดเส้นหน่อยหน้าของแม่หนูถูกนางฟ้าเจิมพิษมาตั้งหากแม่เป็นแม่ที่เสียที่สุดในโลกหน,น้าน้ำอิงป้าจุบคะไปช่วยดูแลลูกให้ฉันหน่อยนะคะฉันจะรีบกลับมาดูแล้ว แม่คะเดี๋ยวจะขายมันเถอะให้หมดก่อนแม่กลับมาค่ะได้เลยจ้ามันเถอะค่ะมันเถอะเานเดินมันเถอะค่ะเฮ้ยคุณอาซื้อมันเถอะไหมคะมันเถอะใบบัวมีสารเบต้าแคโรทีนกินแล้วช่วยบำรุงสายตามันเถอะีม่มีกลิ่นใบบัว ไม่มันโถของเธอถึงมีกลิ่นใบบัวด้วยล่ะเพราะใบ,บบัวดีต่อตาคุณไงคะเด็กจากไหนเนี่ยท่านประธานไม่กินอาหารข้างทางคุณอาอยากลองชิมสักชิ้นไหมคะทาไมกลิ่นถึงคุ้นขนาดนี้เป็นกลิ่นมันโถท,ที่น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่งตายไปหกปีแล้วฉันกำลังคิดเพ้อเจออะไรอยู่เนี่ยหนูน้อยมันโทษนี่เท่าไหร่เอาหมอหมดเลยทั้งหมดหนึ่งพันค่าหนูจะใส่ถุงให้เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวร้าแล้วค่ะคุณอาเสดล็ละขอคุณค่าคุณอา ที่หนูช่วยแม่าขายมันเถอะ 1991, นะคะือเงินหนูมาเก่งอย่างเธอจะเก็บเงินได้หรือไงฮะเงินของหนูที่แม่เธอฝากให้ฉันดูแลเธอเงินนี้ก็ต้องเป็นของฉันสิยะคือเงินหนูมานะนี่มันเงินของหนูนะออกไปท่านประธานครับไปกันเถอะที่บริษัทมีงานรอคุณอนุมัติอยู่ยังไปสนใจเรื่องแบบนี้เลยครับ ลูกของฉันกับน้ำหนึ่งได้เกิดมากลองยุพอๆกับเธอแล้ว <S 2> <S 2> <S อมาแย่งเงินเด็กแบบนี้ไม่คิดว่ามันเกินไปเหรอคุณเป็นใครเนี่ยฉันเป็นคนดูแลเด็กคนนี้คืนเนงินฉันมาใครก็ได้ออกเดออกไปนะปล่อยฉันนะไม่เป็นไรแล้วเอาเงินมาคืนให้หนูแล้วอย่าทำหายอีกล่ะขอบคุณค่ะคุณอา คุณอาเป็นคนดีช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะหนูอยากหาเงินให้ได้เยอะๆจะได้รักษาตาให้แม่ซักผ้ทาทรอมหารหนูทำเป็นหมดเลยเฮะเด็กคนนี้นี่อย่าทำตัวได้คือเจ้าสอกถ้าประธานยอมหมามันโถเธอก็ถือว่าใจดีมากแล้วคุณอาหนูดูว,ว่าคุณอาเป็นคนด้วยอารองแล้วคะ่ะให้หนูทำงานเถอะนะคะหนูต้องการเงินจริงๆขอรองแล้วคะ่ะเดี๋ยวก่อน กลัวหมาไหมไม่กลัวค่ะงั้นอาจจะให้หนูทํางานมาเป็นเพื่อนเล่นน้องหมาข้าจ้างวันละห้าพันดีไหมขอบคุณค่ะคุณอาพาเธอกลับไปวงวโรดมต่อไปให้เธอเป็นคนดูแลตินตินท่านประธานนั่นหมาได้คุณที่สุดเลยนะแต่จะเป็นหมาได้เคยเดียกับคุณน้ํหนึ่งอีกยกให้เด็กไม่มีหัวราไปเท้ามันไม่ค่อยรอบคอบหรือเปล่าครับกรีดคะ่ะนี่ตินตินคะ่ะต่อไปเขาคือลูกของพวกเรานะ ันเป็นแม่ของตินตินส่วนคุณก็เป็นพ่อของตินตินไปกระเถอแปลกจังติงติณเป็นหมาที่ฉันกับน้ำหนึ่งเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กไม่ค่อยเข้าใกล้คนนอกทำไมถึงดูสนิทก,กับเด็กคนนี้จังอาฝากตินตินกับหนูด้วยนะ ไปกันเถออเครับเจ้าเช้าแบบนี้ต้องตื่นว่าเสียงหมาเห่าอีกแล้วตาเกรีดแพ้ขนหมาแท้ๆเยี่ยงจะเก็บหมาตัวนี้ไว้จนถึงเมื่อไรแม่คะเต็ติคือสิ่งสุดท้ายที่พี่สะพายทิ้งไว้ให้กรีดนะมาสําคัญกับพี่กรีดมากนะคะเต่าให้นารินดาบริจาคกระจกตาให้ตากรีดแต่ตอนนี้เธอตายไปแล้วกรีดอยู่กับหมาตัวเดียวมาหปีใช้ได้ที่ไหนกัน อายุอย่างเขาควรจะมีเมียได้แล้วไม่งั้นแม่จะได้อุ้มหลานปีไหนล่ะแม่ทําไมแม่พูดแบบนี้ล่ะพี่น้ำหนึ่งคือผู้มีพระคุณของบ้านเราสําหรับหนูกับพี่กฤีคุณนายของวงวัดดมมีแค่พี่น้ำหนึ่งเท่านั้นแหละคะ่ะเอ้ยเด็กคนนี้นี่ทําไมเด็กคนนี้ถึงหน้าตาเหมือนตากรีดจังเหมืนจะเป็นลูกนอกสมรสของตากริคุณนายคะ เด็กนี่เป็นคนที่คุณชายจ้างมาเล่นเป็นเพื่อนมาค่ะที่แท้พี่เลี้ยงหมาที่ตังกริเจ้างมานี่เองไม่ได้เรื่องเลยฉันหงุดหงิดที่จัดก,การเจ้าหมานี่ไม่ได้อยู่พอดีเรียกไปให้คนจัดก,การซะนายนี่หนูน้อยเล่นมาตั้งนานคอแห้งหรือ,อยังจักมาดื่มน้ำสักแก้วนะขอบคุณค่ะ คุณป้าคะหนูขอเอากลับไปให้แม่ดื่มสักขวดได้ไหมคะได้อยู่แล้วล่ะจ้าขอบคุณค่ะคุณป้านี่หนูน้อยจ้ะดอกไม้ในสวนนะ่ะไม่ได้รดน้ำมาแล้วหลายวันช่วยป้ารดน่อยได้ไหมจ้ะได้สิคะงั้นไปกันจ้า ตินตินหายไปไหนแล้วติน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 แกอยู่ไหนติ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 นแกอยู่ไหนติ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 นแกอยู่ไหนคุณป้าตินตินอยู่ไหนแล้วคะให้หนูน้อยหนูเป็นคนดูแลตินตินไม่ใช่เหรอคุณชายให้หนูคอยเฝ้ามันเอาไว้นะ ต,ตินถหายไปแล้วคุณอาสุลต้องโกรธมากแน,ะนะนะ่ๆตินตีนอ้าตนตีนแกอยู่ไหนตีนตีนคุณนายคะจัดการตามที่คุณนายสั่งแล้วคะ่ะไม่มีหมาตัวนั้นแล้วอีกไม่นานตากริก็คงลืมผู้หญิงคนนั้นอีกไม่นานฉันคงได้อุ้มหลับ พวกเธอมีกันตั้งกี่คนแค่หมาตัวเดียวยังเฝ้าไว้ไม่ได้ถึงจ้างพวกเธอไว้มีประโยชน์อะไรกรีด <G reet> แค่จะไปโมโหใส่คนใช้พวกนี้ทำไมแม่ว่านะคงเป็นยายเด็กไม่มีหัวนอนปลายเท้าที่แกพามานั่นแหละที่ทำหายตอนเด็กนั่นยังไม่มาอยู่ที่นี่หมาก็ยังอยู่ของมันดีๆพอเด็กนั่นมาปุ๊บหมาก็หายไปปับ๊บพี่กรีดพี่เด็กที่ไหนก็ไม่รู้มาดูแลตินตินได้ยังไงอะ่ะมันเป็นสิ่งสุดท้ายที่พี่สะภ้ยทิ้งไว้ให้นะคะ คุณอาหนูขอโทษค่ะกลับมาได้สักทีนะตินตินอยู่ไหนขอโทษค่ะคุณอาหนูไปรดน้ำดอกไม้ในสวนพอกกลัมาทิติก็หายไปแล้วหนูไม่ได้ตั้งใจทำตินตินหายนะคะในกระเป๋ามีเงินเยอะจังเลยค่ะ แล้วเด็กคนนี้คงไม่ได้เอาตินตินไปขายหรอกนะไม่งั้นจะมีเงินเยอะแยะขนาดนี้ได้ยังไงไม่หรยนั่นไม่ใช่เงินหนูถ้าไม่ใช่เงินเธอแล้วจะไปอยู่ในกระเป๋าหนังสือของเธอได้ยังไงกระเป๋าว่างอยู่ในบ้านตลาดเดยกก็มีเดเหมือนกันว่ามีเงินอยู่ในกระเป๋าเธอคงไม่ได้รับเงินคนอื่นมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้และตั้งใจมาที่วงวรดโดมว่าเอาตินตินไปขายหรอกนะใช่ไหมใช่ไหมตินตินเป็นหมาที่พี่สะพายจะเลียวว้ยงวาตั้งแต่เด็กมันสำคัญกับครอบครัว,วเรามากใคราาก็แทนที่ไม่ได้ เธอกล้าที่ไปยุ่งกับตินตินได้อย่างไร่ะบอกฉันมาเธอเอาตินตินไปขายที่ไหนหนูเปล่านะคะหนูไม่ได้เอาตินตินไปขายชันุศาสงสารเธอ <c oughs> ให้งานเธอทำแต่คิดไม่ถึงเลยว่าเธอจะทำทุกอย่างเพื่อเงินตั้งแต่อายุแค่นี้หนูไม่ได้เอาตินตินไปขายจริงๆหนูสาบานด้วยช นั่นแหละที่สอนให้เธอออกมาขโมยของถ้าแม่เธอสอนเธอให้เป็นเด็กนิสัยเสียแบบนี้ได้แม่เธอก็ไม่ใช่คนดีอะไรหรอกห้าแม่แม่หนูนะแม่ไม่ได้สอนให้หนูขโมยของแม่หนูเป็นคนดีที่สุดในโลกคุณห้าม่าเขามวัวแต่ดูแลคนตาบอดทั้งวันแทบจะเอาครื่องชีวิตไปแลกฉันว่าเธอนะ่ะรีบไปจากไอตาบอดนี่แล้วแต่งงานกับผู้ชายรวยๆสักคนเถอะ นี <gesch> ่หุบปากไปเลยนะห้ามพูดถึงเข้าแบบนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเราจะไม่เช่าห้องนี้แล้วเธอคุณห้ามว่าเขาเนะทำไมเธอถึงนิสัยเหมือนน้ำหนึ่งจังคงแค่บังเอิญเท่านั้นแหละเจาเธอไปเทียบกับน้ำหนึ่งได้ยังไงไล่เธอออกไปฉันไม่อยากเห็นหน้าเธออีกคุณอาคุณอายังไม่จ่ายค่าจ้าวันนี้ให้หนูแล้นะคะคุณอาสัญญาแล้วว่าจะให้ค่าจ้างหนูห้าพัน แม่เดวอดจะใช้เงินไปค่ารักษาเยอะมากจริงๆเธอ,อยังมีหน้ามาขอค่าจ้างจากฉันอีกงั้นเหรอเด็กหน้าไม่อายจริงๆทำไมาของเจ้านายหายอย่างกล้ามาทวงเงินอีกพวกเราไม่เธอจ่ายเงินชดเชยกันดีแค่ไหนแล้วเธอร้อนเงินขนาดนี้คงจะขายหมาไปจริงๆสินะพี่คลิกถ้าพี่สะพ้ยที่อยู่บนสวรรค์รู้ว่าติดตินถูกขายไปแล้วจะเสียใจแค่ไหนออกไป <c oughs> เงินห้าพัน 5, พอนแม่ใจ่าคารักษาคล่งหนึ่งฉันจะยอมแพ้ไม่ได้คุณอาขอร้อแลค่ะจ่ายค่าจ้างให้หนูค่ะที่จะโทรหาพ่อแม่เธออยู่ยวนี้ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าพ่อแม่แบบไหนที่เลี้ยงลูกออกมาน,นีใสยอย่างเธอได้ น้ำอิงเสียแล้วโถไม่ได้นี่เป็นมือถือที่แม่หนูให้ไปขอขอวังการถ้าไม่คุณอาต้งยามือถือหนูที่อิงด้วยก็แค่มือถือเก่าๆฉันว่ามันพังตั้งแต่แรกแล้วล่ะฟังฉันนะอย่าคิดจะมาหลอกเอาเงินพวกเราอีกแค่ก้อนเหล็โง่ๆมีแค่เธอนั่นแหละที่เห็นว่ามันมีค่าเธอหายมานานขนาดนี้แม่เธอยังไม่ตามหาเธอเลย ฉันคิดว่าแม่เธอคงไม่ต้องการเธอแล้วล่ะไม่มีทางแม่เหนือไม่มีทางไม่ต้องการเหนือแม่เหนือรักหนูมากขอโทษค่ะรบกวนหน่อยนะคะช่วยดูตำแหน่งของเด็กคนนี้บนมือถือนี่น่้ยวาอยู่ที่ไหนนะคะได้ไหมถนนพระอาทิตย์คุณห<อ>มายเลขแปดค่ะนำอิงนำอิงนำอิง ได้ไปดูท้าด้วยไงเอ้ยรีบเอามาไปก่อนถ้าท้าจะไม่ได้เงินนะไปถือสายใหยนี่ทําไมที่หลังก็ระวังหน่อยไอบ้บาบ้าหนีบ้านี่คุณจิตตินผ้าจาักรวจรปิดบอกว่ามีรถตู้คันนึ่งพามาออกจากคณะหาไปทางโรงเชือดครับพันเดียวกับบมาที่คุณเลี้ยงเลยเราติดต่อโรงเชือดไปแล้วแต่เราไปถึงช้าเกินไปมาถูกฆ่าไปแล้วครับวานะ่าไงน ต่อไปถ้าฉันไม่อยู่แล้วเตีนตีนจะอยู่เป็นเพื่อนคุณเองพอคุณเห็นมันแล้วก็จะนึกถึงฉันไงคนโง่คุณจะไม่อยู่ได้ยังไงคุณไปที่ไหนผมก็จะตามคุณไป <c oughs> เธอกข้าาสิ่งสุดท้ายที่น้องหนึ่งทิ้งไว้ฉันได้ยังไงวันนี้ฉันจะสั่งสอนเธอแทนแม่เธอเอง Oh bye